เส้นที่กระดูกนะ คือถ้าเขาเป็นอย่างที่บอกอ่ะก็คือถ้าเป็นตรงเนี้ย ให้นวดจากนี้ไปหานี่ นะฮะให้นวดจากนี้ไปหานี่นะ
ลงล่าง
ถ้าเป็นเข่าถ้าปวดเข่าให้นวดจากนี้ไปหาตรงนี้ ถ้าเป็นข้อพับ ตรงนี้ถ้าปวดตรงนี้นะให้นวดจากนี้ไปหาขึ้นไปหาบน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ตรงนี้เลยนะครับกดเส้นที่กระดูก ลงนะเอานิ้วโป้งชี้ลง ไปที่ข้อเท้าไหมฮะ นะ กดทั้งสองรอบ นะ เป็นที่สองนะครับ นะเราก็เริ่มตั้งแต่จุดหน้าขบาทเลย นะครับ รู้จักหน้าขบาทกันไหม รู้จักไหมฮะหน้าขบาท
ไม่รู้จัก
หน้าขบาทหน้าขบาท จุดที่มันพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ข้อเท้า นะ มันจะมีอยู่ประมาณสองจุดนะครับ อันนี้เรากดเดี๋ยวกดจุดหน้าขบาทให้ดูนะ จุดหน้าขบาทก็คืออยู่ ตรงข้างกระดูก ตรงนี้เขาเรียกกระดูกอะไร เห็นเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่ากระดูกขาลูกเอี้ยง ใช่ไหม กระดูกอะไร ตรงนี้นะข้างกระดูกนะตรงนี้จะมีกระดูกอยู่
กระดูกหูข้างหน้าแข้ง
เนี่ยนะกดปึ๊บไปมันก็จะวิ่งเข้าที่ข้อเท้าเลยนะ ไปไหมฮะ
ไป
มันจะไปนะครับไปที่ข้อเท้าเลยนะ ตอนนี้เขาเรียกว่าหน้าขบาทนะครับนอนนะนอนหนู ละอาคอควาย
กระบะ
บอใบไม้ละอา
กระบะ
ทอทหาร นะครับ กดไปแล้วก็กดเส้น ขาข้างนอกหรือขาด้านนอกเส้นที่สาม กดไปหาข้อเท้า นะครับ เสร็จแล้วลองใช้เข่านะฮะกดชิดหน้าแข้งตรงนี้ กดแล้วดันเข้าหาข้อเท้า มันก็จะไปที่ข้อเท้า ไปไหมฮะ ตอนนี้ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นนิดนึง
เราแบบหายหรือหายไปจากโลกนี้นะ
เอาหายขาดดีกว่าไม่เอาหายจากโลกนี้
หายแล้วขาดเลย
กดนะฮะกดแล้วดันเข้าหา ข้อเท้า ถ้ากดเฉยๆมันก็ไปอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรากดปุ๊บแล้วดันเข้าไป
กลิ้งด้วยค่ะใช่ไหม
มันจะไป มากขึ้นใช่ไหม
กลิ้งกลิ้งค่ะกลิ้ง
รู้สึกไหม ไปไหม
ไปค่ะ
ถ้าเรากดแล้วดันขึ้น
ค่ะ
มันก็จะขึ้น
ไปไหน
ขึ้นบน
ข้างบน
เห็นไหม
กลิ้งขึ้นบน
มันก็จะไปตามทิศทางที่เราต้องการให้ไป
อันนี้กลิ้งขึ้นล่างเราลงล่าง
เห็นไหม กดไปถึงข้อเท้าเลย
อืม
นะครับก็สองรอบ นะ โอ้ยโทษ ทีฮะ
ไม่ได้ยิน
อยู่ข้างหลังไม่ดีเลยเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้
ธรรมชาติค่ะ
แก่แล้วมันหูรูดมันไม่มีแล้ว กดตรงนี้นะกดตรงที่
อาจารย์ออกแรงไง
หลัง
ออกแรงดัน
อย่าไปโพสต์หน้าเฟซนะ
แต่อาจารย์ไม่พูดอะไรก็ไม่
อย่าไปโพสต์หน้าเฟซนะ
ได้เลยต้อง
เดี๋ยวแท็กด้วย
มันต้องรีบเลยอ่ะ อาจารย์มีวิธีทำให้ลูกศิษย์จำแม่น
เคยนวดลูกค้าอยู่อะแล้วก็เพื่อนก็นวดอีกห้องหนึ่ง ห้องขั้นกันนะ อันนี้ ครับ ผู้ชายตดไม่น่าเกลียดหรอกผู้หญิงตดน่าเกลียด
นั่นน่ะสิ
ไม่น่าเกลียดเหมือนกันแหละ
เขาเปลี่ยนเลย
นะฮะพอเสร็จแล้วเราก็
เป็นเรื่องธรรมชาติ
กดตรงใต้ตะตุ่มหน่อยนึงครับกดแบบ แล้วก็
โอ้ยเดี๋ยว
ใต้ตะตุ่มเหรอคะ
ใช่ ต้องดูนะว่าเขา
เจ็บแค่ไหน
มีพวกช้ำน้ำเขียวไหมถ้าพวกช้ำน้ำเขียวเนี่ยไม่ควรนะ
มีอะไรนะคะ
พวกช้ำดำเขียว
พกช้ำดำเขียว
เขียว ช้ำดำเขียว
เขียว ไม่ควรกดใช่ไหมคะ
ใช่ก็พวกช้ำดำเขียวเนี่ย
น่าเจ็บอยู่
แต่นี่คือนานแล้วใช่ไหมคะ
คือมัน เส้นเลือดริ่มเลือดอยู่
นานแล้วนานแล้ว
มันไม่เขียวแล้วใช่ไหม
นะ
6-7 เดือน
ครับ เขียนนะฮะ เขียน
อาจารย์แล้วมันเป็นร้อนๆมันจะมีนะแบบว่าเขาจะแบบอักเสบแล้วมันจะร้อนๆ มันเป็น
อย่าไปลือนะฮะว่าอาจารย์
นี่เขารู้ไปถึงนู่นแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วนะครับ เรากดตรงสัญญาณข้อเท้านะครับ ดันใช้เข่าดันตรงนี้เข้าไป
สัญญาณข้อเท้าของข้อเท้า
ไหนกดตรงไหนจานหัวไม่มืออยู่ตรงไหน
นี่ฮะ ตรงข้อเท้า
กดทับตรงอ๋อ
ราชสำนักก็เรียกว่าสัญญาณข้อเท้ากด
สัญญาณ
เป็นไงครับรู้สึกไง
สัญญาณข้อเท้า
เป็นการเปิดประตูลมที่ข้อเท้าด้วยนะครับ
แต่ลม
เสร็จแล้วก็ หมุนข้อเท้านิดนึงนะครับหมุน ดังชอบเลย นะครับหมุนให้สุดนะฮะไม่ใช่หมุนแค่นี้นะ หมุนให้สุด เป็นไงครับรู้สึก
ค่ะ
เบาขึ้นไหม
เบา
อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะแล้วตัดใต้ตะตุ่ม
ยัน
นะใต้ดีแล้วต้องมีคนมาทับตรงนี้หน้าขาคนหนึ่ง นะ
ยันก้น
นั่งเหรอ
นั่งทับไปเลยก็ได้
ยันก้น
เพื่อไม่ให้ตรงสะโพกเขยื้อน เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหแน่น ข้อเท้าแน่นมากเลย อย่าเก่งนะอย่าเก่งอย่าเก่ง นะยืด โอเค เป็นไงบ้าง